เบิ่งบรรยากาศก่อนเตรียมงานพี่น้องค่ะ บรรยากาศก่อนงาน ค่ะ ตูดไปทางสอง นอนี่ก่อน
บ่ได้มา
สองปู่ย่ามัน
ปูเอาหูอีหยังเฮ็ด
นานนานหวยว่ากันได้ออกสื่อได้นี่ออกสื่อได้นี่ สวัสดีค่ะ น้องนัทจิตสัมผัส สวัสดีค่ะ น้องนัทแม่มณีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะเป็นยังไงก็คือว่าตัวเลขแนวทางคือมั่นใจคักแน่แท้
ตัวเลข
ย้ำของน้องนัท
อ่า
น้องนัทแม่มณีก่อนนี่แหละ
ค่ะ ตัวเลขนะคะก็คือว่าย้ำนี่ก็คือว่า เลขเขาละค่ะ
เลขเขาแล้ว
จ้าฟันธงเลยค่ะ เลขเขา10กับ81ค่ะ
10กับ81คือว่าเป็นโค้งสุดท้ายว่าเธอ
แมนค่ะ โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ถ้าเราโลภเราจะไม่ได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อันโลภบ่โลภนี่ต้องซื้อประมาณเท่าไหร่ค่ะ
แล้วแต่เฮาค่ะนะคะถ้า600,000ขึ้นไป
อ๋อ
ก็ซื้อได้ค่ะแต่ว่าถ้าสิซื้อเป็นล้าน
ค่ะ
มันก็สิบ่ถือ
โอ้
นะคะ
เขาต้องเอาหลักแสน
แมนค่ะ
หลักแสนก็ไข่แน่
<laughs>
ร้อยคูณร้อย
เออ หลักแสนนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่
จ้า
ว่าแต่มันได้ค่าเลขนะ
จ้า ได้แท้แน่นอนค่ะงวดนี้
แม่นบ่ค่ะน้องนัท
แมนค่ะ
ให้ว่ามั่นใจแห้ง
มั่นใจแห้งค่ะ
ค่ะ
เลขติดหนึ่งค่ะพี่
ค่ะ ติดหนึ่งจังได๋ก็มีหนึ่ง
1 ล้านเปอร์เซ็นต์
แมนจ้ะ
ถ้าบ่มีหนึ่งนี่บ่ได้เงิน
บ่ได้ค่ะ
ผู้ใดสิซื้อหยังก็อย่า
แมนค่ะ
ถอนทุนเด้อพี่น้องเด้อซ้ำซาเลขคันได้ออก <laughs> คันเกิดผิดพลาดมาประกันได้ก็จะฟ้าวนำส่องเด้อค่ะเด้อนำน้องนัดเด้อ
หนึ่งหลักหน่วยอย่างเดียว
<laughs> เออนำน้องนัดเด้อน้องนัดแม่วันนี้
หลักหน่วยเด้อ
ระวังเด้อจ้า ระวังคือว่า ถ้าเลขออกมา หนูอยากจะโทรศัพท์เขาตึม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 พุ่นนะ
เออสาธุสาธุ
จ้า
ให้ว่ามีความปูญามาย่ำจังใดบ่ที่ว่ามั่นใจคักว่าหนึ่งตรงมาแน่นอน
มั่นใจค่ะ แล้วก็คนทางบ้านหนูให้ไปแล้ว แล้วก็ฝันดี
โอ้
นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ฝันดี
แมนค่ะ ฝันว่างูมาเกี่ยวมือ แต่ว่างูบ่ตอด งูโตใหญ่
ค่ะ ค่ะ
งูบ่กัดค่ะ งูแค่มาดมมือซื่อๆค่ะ
งูนี่บ่เป็นเจ็ดเป็นหยังบ่
บ่ค่ะ
บ่เป็น
แมนค่ะ
เป็นหนึ่งได้อย่างเดียว
แมนค่ะ
เพราะฉะนั้นมันสิเป็นตัวอื่นไปบ่ได้นอกจากหนึ่งหยังก็ย้ำ
81
81ค่ะ
81 อ๋อผู้ใดซื้อ81ไว้ดีใจได้เลยค่ะ รับทรัพย์เต็มๆ
แมนค่ะ
ฟันธง ปูเฮาก็มั่นใจเลขหนึ่งนี่ อยู่หลักหน่วย
แน่นอน
แน่นอน หน่วย
หน่วยอย่างเดียว
หน่วยอย่างเดียวเด้อค่ะหลักหนึ่งนี่ก็ต้องเป็น81
แมนค่ะ
ว้าย81ยาวเอาเลยค่ะพี่น้องค่ะ
เอาไปถ้าซื้อเอาไปใช้81คือ
ค่ะ แบบสนิทที่ว่ารักเขาเมียทั้งเหล่าขายเลยเด้อพี่น้องค่ะ
<laughs>
แม่มพาโชคกำลังมาฮอด
โชคว่าอย่าง
แม่น
จะรอนเพลิน
ค่ะน้องนัทก็กำลังเตรียมงานนะคะพี่น้องเด้อค่ะค่ะ
อ้าวคนเสียงดังเนาะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยปูเอาเลยเสียงดังฟังชัดธรรมชาติ อันนี้ธรรมชาติก่อนงานค่ะ พี่น้องค่ะก็คือย้ำความมั่นใจให้ FC ถ้า FC บ่มั่นใจนี่เพิ่นสิบ่กล้าซื้อเนาะ
แม่นค่ะ
ต้องย้ำความมั่นใจให้ FC
หนูอยากจะบอกนะคือว่า ถ้าใครไม่กล้าซื้อไม่กล้าเล่นนะคะ ก็อย่าซื้อก็อย่าเล่น
ครับ
นะคะ
เอาพิจารณาก่อน
ใช่ค่ะ
ให้เบิ่งก่อนว่ามันสิมาอีหลีบ่เนาะ
แม่นค่ะ
ตัวนี้ให้เบิ่งเพิ่นเอาเงินซะก่อนงวดนี้
แม่นค่ะ
งวดหน้าเฮาค่อยเอาลุยซ้ำบัด <laughs> มันจะเป็นสไตล์นี่เด้สไตล์นี่แหละเบิ่งกันนะมันสิแม่นคือความมันว่าบ่เพิ่นถดว่าเด้อยู่ทางบ้านเนาะ
แม่นค่ะ
อันถ้ามันแม่นปานนี้มันคือบ่ซื้อเอาผู้เดียวโลดรวยผู้เดียวโลดเพิ่นว่าเด้คอมเมนต์บางคอมเมนต์เนาะอันนี้
จ้ะ จ้ะ
อันนี้เป็นความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคล
แม่น
ผู้ใดมักกะจัด ผู้ใดขัดกะพาน ผู้ใดสินั่งหัวขวนนอนหัวขวนก็นอนต่อไป
แม่นค่ะ
ถ้าถืกมากเขาเจ้าได้เงินก็เบิ่งเขาเจ้าไปก่อน
แม่นค่ะ
งวดหน้าอยากเอานำเขาเจ้าเบิ่งดีว่าเด้วันนี้โอ้ย
แม่นค่ะ
เออมันมาแล้วมันซื้อนำเขาเจ้าบ่ถืกบ่โต
จ้ะ
มันสิเป็นจังซั่นเด้
แม่นค่ะ
คนเฮามันบุญพาวาสนาบ่เท่ากัน
แม่นค่ะ
ผู้ลางคนก็หัวขวนแต่เขาหั่นล่ะ
แม่นค่ะ
หัวขวนก็ได้แต่หัวขวน
จ้า
เงินบ่ได้นำหมู่ดอก
แม่นจ้ะอย่าลืมนะว่า เลขตั้งแต่หนูปล่อยไปตั้งแต่83
ค่ะ
ค่ะ แล้วงวดต่อมาก็เป็น32แล้วงวดต่อไอแล้วงวดนี้ ไม่รู้ว่ามันจะมาอะไรแต่ที่แน่ๆมีหลัก1แล้วก็หลัก8
ค่ะ ผู้ใด
นะคะ
ผู้ใดมักเมื่อยมักแลนคือ8กับ
แม่นค่ะ
1วิ่งได้เลย
แม่นค่ะ
400 เมตรหรือ300 เมตรก็ลองวิ่งเบิ่ง
แม่นค่ะ
300 ลี้ก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง
แม่นค่ะ
คือว่ามั่นใจหนึ่งแน่นอน
แม่นค่ะ
เรามาย้ำจากพระครูเฮาหรือว่าพระอาจารย์เฮามาจากสกลย้ำหนึ่งหลักหน่วยแน่นอน
แม่นค่ะ
อันนี้แห่งแต่ลดต้นทุนไปได้บัดนี้
แม่นค่ะ
เฮาฮู้ว่าหลักหน่วยมันมาหนึ่ง
จ้ะ
สิซื้อหยัง18กันนำมัน81เลยแม่นบ่
แม่นค่ะ
โยมใส่เลย โยมใส่เลยบ่ได้สิรวย
จ้ะ
นะหานี่นะช่องนี้หาทางรวยอย่างเดียวพี่น้อง แต่ว่าคัน
ค่ะ
ผิดพลาดประการใดก็จะฝ่าวด่าฝ่าวหายเด้อพี่น้องเด้อแนวทางแนวทางพี่น้องค่ะ
ค่ะ
วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ต้นซักมาเทือปีนทั้งปีนเข้าท้ายของปะงางอย่างนี้เด้
บางทีว่าโอ้ยคือมั่นใจคักแท้เนาะซั่นน่ะตีลังกาใส่เลยบัดนี้ หงายท้องท้วนมันก็เป็นไปได้เด้ออันนี้
แม่นค่ะ
แม่นพี่น้องก็
แต่ว่าที่หลักๆก็คือมันจะมีสี่หางเนาะ
ค่ะ
งวดที่แล้วหนูปล่อยไปสามหาง
ค่ะเอางวดนี้มันยังคือได้กำไรมาหางหนึ่งบัดนี้
นะคะ เลข8กับเลข3มันเป็นตัวเดียวกัน
โอ้
ปกติมันจะได้สามหาง
โอ้มันก็เลยกันพลาดไว้ดีกว่า
นะคะ แมนค่ะ
เพื่อมันผิดพลาดกะว่าบ่อยมันหลุยเลยเข้าไป
แม่นค่ะกะว่าบ่ให้มันหลุยเลย
เอาอย่างเดียวเลย
เอาอย่างเดียวค่ะ
เน้นก็เน้น31
จ้า
อ๋อ
ข้างล่างปูก็ซื้อไว้แล้ว
แต่ว่าที่แน่ๆนะหนูซื้อไปแล้ว
ค่ะ
นะคะ
ซื้อแล้วมันสิได้ถือบ่บาดนี้
ถือค่ะ
คือว่าล่างบ่ให้ซื้อ
หนูซื้อไว้ทั้งบนทั้งล่างค่ะ
บ่
แม่นค่ะ
โอ้ซื้อก่อนไปสัมภาษณ์แล้วโอ้
แม่นค่ะ
ก่อนที่
แล้วก็ฝันดีมาเรื่อยๆจังซี่นะคะ
ค่ะ
เพิ่นให้อยู่ปูเพิ่นก็สงสารล่างอยู่
แม่นค่ะ
เพิ่นให้ซื้อได้อยู่
แม่นค่ะ
ค่ะ เพราะว่าล่างก็ต้องเฮ็ดต้องสร้าง
แม่น
ต้องอยู่ต้องกิน
แม่นค่ะ
ลางเทื่อหาเขาเจ้าถือแล้วเขาเจ้าบ่โอนมาสู่ใส่ก็จ่อยจัดเด้อบัดน่ะ
จ่อยจัดค่ะ
แต่ว่าส่วนมาก FC ทั้ง Pon Pharoi นี่ใจดีแฮง
จ้า
ขอให้เลขเข้านำฮอดเฮียนกัก
จ้า
แต่ว่าคันเลขบ่เข้ายันอย่าฟ้าวไปสุมกุดคือปู่บุญมีเด้อพี่น้องเด้ออย่าฟ้าวไปสุมกุดเด้อ <laughs> อันนั้นเพิ่นให้เลขถือคักค่ะพี่น้อง
จ้า
เจ้าเครื่องก็เลยสุมซื่อๆดอกพี่น้องค่ะ
จ้า
แต่ว่าของน้องนัทนี่อย่าฟ้าวไปสุมเพิ่นเด้อ
<laughs> เฮียน
คิดว่าสิเข้าคิดว่าสิเข้าแล้วล่ะเนาะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ เพราะว่ากับฝันดีเติบอยู่ค่ะ
ค่ะ
เท่าที่ผ่านมาล่ะค่ะ
ค่ะ
แล้วบัดที่นี้มาโค้งสุดท้ายก็คือมื้อนี้นะคะ
ค่ะ
หนูปล่อยไปงวดต่องวดนะคะ หนูจะบ่ให้แนะนำอีหยังมากมายค่ะ
ค่ะ
ค่ะ หนูเป็นคนที่แบบว่าจะปล่อยเลขจะปล่อยหวยเลยค่ะ
อ๋อ
แล้วจะบ่เว้าโดน
ค่ะ
นะคะ
เอาพี่น้องน้องนัดก็มั่นใจคักงวดนี้เนาะ
แม่นผู้ใดมักก็โยมนำ
ค่ะ
ผู้ใดบ่มักก็เลื่อนผ่าน
แม่น
แต่ว่าอย่าข้ามโฆษณาก็ได้เด้อพี่น้องเลื่อนผ่านมันสิข้ามโฆษณาเนาะค่ะพี่น้อง
อันจอบแต่ตัวเลขนะ
จอบแต่ตัวเลข แม่นสังเกตด้วยค่ะพี่น้องค่ะทางแอดมินนี่ก็คือสิมีรายได้ทางโฆษณา
แม่นค่ะ
ถ้าผู้ใดข้ามโฆษณาแสดงว่าบ่อีโตนแอดมินถ้าผู้ใดเบิ่งโฆษณาแสดงว่าอีโตนแอดมินอยู่เพราะว่าแอดมินเมื่อคืนนี่ก็นอนเฝ้ากุดปูอยู่นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ นอนเฝ้ากุดปูอยู่นี่แหละค่ะอยู่เทิงถ้ำหมาจอกนี่แหละค่ะพี่น้องแต่ถ้ำหมาจอกต้องเข้าไปอีกหน่อยนึงเด้อค่ะพี่น้องเด้ออันนี้ก้อนเข่าถ้ำค่ะพี่น้องค่ะกุดปูสิอยู่ก้อนเข่าถ้ำค่ะก็มี FC กำลังเดินทางมาคือกันเนาะค่ะเมียฝรั่งบ่รู้ว่าไปตกแก่ได้หรือบ่ป่านนี้ท่านได้ฮอดอยู่ค่ะแฟนคลับน้องนัดเนาะค่ะเพิ่นก็อยากมาร่วมงานเนาะค่ะแต่ว่ามันก็สิธุระกันดารในจักหน้อยบ่ว่าสิเป็นห้องน้ำห้องท่าก็ท่านได้สะดวกสบายเด้อค่ะพี่น้องเด้อก็ได้แรงศรัทธาจากพี่น้อง FC ทั้งช่อง Pon Pharoi เนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นผลไม้รากไม้บ่ว่าสิเป็นบายศรีก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้อง FC ทุกทุกท่านเนาะค่ะกับแหม่มผ้าโชคเนาะค่ะพี่น้องเนาะสุพารวย Pon Pharoi พรชาแนลเด้อค่ะฝากไว้ในอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ขู่สู่คนเด้อค่ะอย่าฟ้าวถิ่มอย่าฟ้าวปลาอย่าฟ้าวล่าอย่าฟ้าวไล่เด้อค่ะพี่น้องฝากไว้เนี่ยอย่าข้ามโฆษณานี่ขอให้ได้3ตัวเนาะน้องนัทเนาะ
แม่นค่ะ
ค่ะบ่ข้ามโฆษณาขอให้ได้3ตัวพอแอดมินได้มีค่าน้ำมันไปทำคลิปทำข่าวเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะจังใดก็ได้ฝากไว้ ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณน้องนัดหลาย ๆ ที่แบ่งปันแนวทางแล้วก็ย้ำความมั่นใจให้
จ้ะ
FC เฮาเนาะ
แม่นค่ะ
ค่ะเอาผู้ใดมักก็จัดจวดจัดฟาดบึ้มไปโลดผู้ใดบ่มักก็ผ่านไปเนาะค่ะ แนวทางพี่น้องอย่าลืม ย้ำอีกทีแนวทางเท่านั้นนะคะพี่น้องเด้อถืกผิดอย่าว่าอย่าหายอย่าด่าเด้ออยากให้โชคให้หมานสู้ขู่สู้คนก็ได้นำเสนอมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
อย่าลืมว่าทรัพย์ต่อทรัพย์ค่ะแล้วก็ทำบุญมากๆนะคะ
ทรัพย์ต่อทรัพย์ ค่ะ โอเคค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณน้องนัดหลาย ๆ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
น้องนัดจิตสัมผัสหันหน้ามาหน่อยลูกถ่ายรูปลูกค่ะ โอเค
ค่ะมื้อนี้ใส่ชุดนี้คือจำหม่ำแท้บ่พี่น้อง
วันนี้สวยนะคะ น้องนัทจิตสัมผัสวันนี้สวยมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้น้องนัทเพิ่นสิล่ำแม่นบ่ค่ะเนาะ
แม่นค่ะถวายปู่ย่าเด้อค่ะ
โอ้
พี่น้องรับมื้อนี้แต่งชุดนี้ล่ำรับปู่ย่าเด้อค่ะ
นะคะ
พี่น้องเด้อสิได้โชคได้หมานไปนำกันเนาะค่ะ แต่คลิปนี้ก็ขอให้เฮงให้ปังให้ดังให้รวยสุขูสุคนที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะบ่ว่าสิคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ให้ประสบความสำเร็จเนาะค่ะคิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองค่ะพี่น้องค่ะให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกอย่างค่ะ สวัสดีค่ะ